ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่มารับชมนะครับ ผมไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้องเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนิดนึง เมื่อวานนะครับได้ของฝากชิ้นนี้นะครับจาก FC ท่านหนึ่งนะครับเขาทำน้ำพริกกากหมูนะครับ เพื่อนๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพสลับกับคำพูดของผมนะครับ ก็คือ เขาเป็น FC ที่ติดตามผมมานานนะครับ แล้วก็ เขาจะมาคอมเมนต์ในคลิปของผมบ่อยๆนะครับ ผมก็เลยมอบน้ำใจโดยการให้เสื้อนะครับ เสื้อช่องของผมนะครับ ก็คือจะมีโลโก้ข้างหลังนะครับเสื้อ ก็FC ท่านหนึ่งนะครับเขา อยากได้เสื้อนะครับ นี่นะครับ เสื้อ ก็คือเป็นโลโก้ของช่องผมนะครับ ก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ ผมให้เขาไปตัวหนึ่งนะครับเขา ก็เลยส่งน้ำพริกมานะครับก็เป็นน้ำพริกกากหมูนะครับ เพื่อนๆเสื้อตัวนี้ผมก็ สั่งทำพิเศษนะครับ ก็คือตัวละประมาณ 250นะครับ ค่าทำนะ ผมส่งให้ฟรีอ่ะคือคนไหนที่เป็น FC จริง ๆ นะครับ คือ ติดตามผมมาก ๆ แล้วผมก็จะ ขอที่อยู่แล้วก็ส่งไปให้นะครับ ผมไม่ได้มีเยอะนะครับ คือไม่ได้ขายนะครับ ผม เป็นน้ำพริกกากหมูนะครับ น้องธนดลนะครับ น่าจะเป็นชื่อของลูกชายเขานะครับ อร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ กล่องนี้ก็ประมาณ ราคานะครับ ไม่ใช่ประมาณนะครับเขาทำ3ขนาดก็คือขนาดนี้ประมาณ101นะครับ กล่องนี้ได้เยอะนะ อร่อยอร่อยเมื่อคืนผมกินคือลูกสาวชอบนะครับ ลูกสาวชอบกิน น้ำพริกกากหมูนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณมากวันนี้จะรีวิวให้เขานะครับ เพราะว่า ข้างในเนื้อแน่นมากนะครับ แล้วก็หอม เครื่องที่เขาใส่นะครับ ก็จะมีพวกกระเทียมเจียวหอมเจียวใบมะกรูดทอดนะครับ และที่แน่ๆคือมีพริกทอดด้วยนะ มีพริกด้วยนะครับกล้องไหนนะครับ คือผมจะไม่ค่อยชอบเผ็ด แต่ว่าก็กินได้นะครับ คือมันกรอบมาก มันจะเป็นน้ำพริกกากหมูที่ พอเปิดปุ๊บจะได้กลิ่น ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็หอม กระเทียมเจียว หอมเจียวนะครับ อร่อยอร่อย ก็มีขนาด100 บาทนะครับ100 บาท แล้วก็300 บาท เอ้ย100 200 300นะครับ3ขนาดนะครับ อันนี้ ขนาดกล่องนี้ได้กล่องมาด้วยนะครับ100 บาทนะครับ ก็มีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ เขาบอกอย่างนั้นนะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ ก็ รีวิวให้ น้ำพริกกากหมู น้องธนดลนะครับ ต้องกินกับข้าวนะครับ แล้วก็ถ้ามีพริกตัวนี้ผมไม่กล้ากินนะผมกลัวมันเผ็ดแต่ว่าเผ็ดจริง มีพริกทอด อร่อยอร่อย นะครับ สำหรับท่านที่ชอบกินน้ำพริกกากหมูนะครับ ก็ไปอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ เขาทำขาย กล่องละ100 บาท 200 บาท 300 บาทนะครับ มี3ราคานะครับผม กรอบนะครับ กรอบมาก หนังหมูเขาจะเป็นแบบ ไม่ใช่เป็นมันอ่ะ คือ มีความกรอบของหนังด้วยนะครับ เผ็ดเอาเรื่อง แล้วเครื่องแน่นมากเลยที เป็นหอมนะครับ หอมเจียว ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ กระเทียมเจียวด้วย คือทุกอย่างมันลงตัวนะ สำหรับคนชอบเผ็ดนี่อย่าพลาดเลย เนี่ยชิ้น ฟิน วันนี้ก็ มารีวิวให้น้องเขานะ เผื่อมีคนสนใจอยากซื้อ ช่วยกัน โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กากหมูน้อง ธนดลนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับผม เฟซบุ๊กคุณคู่ขวัญฟ้าหลังฝนนะครับ